สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีบทสัมภาษณ์สั้นๆ ของนักแสดงญดา นริลญาอยู่ในมือนะคะ ซึ่งเธอพูดถึงบทบาทล่าสุดในหนังเรื่อง OMUKADE หรือว่า โอมุคาเดะ คือตอนแรกที่อ่านเนี่ยก็ดูเหมือนเป็นบทสัมภาษณ์โปรโมทหนังทั่วๆไปนะคะ แต่พออ่านลึกลงไปอีกนิดนึง กลับพบว่ามันมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่แบบน่าสนใจมากเกี่ยวกับเบื้องหลังการทำงานของนักแสดงยุคใหม่ซ่อนอยู่ วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกกันดูค่ะ ว่าจากบทบาทเดียวเนี่ย เราจะเห็นภาพอะไรเกี่ยวกับวิวัฒนาการของนักแสดงในยุคนี้ได้บ้าง
ใช่เลยครับ คือมันเหมือนเป็นหน้าต่างบานเล็ก ๆ เลยนะ ที่เปิดให้เราเห็นว่าการจะสร้างตัวละครหนึ่งตัวในหนังฟอร์มยักษ์สมัยนี้ เอ่อ มันไปไกลกว่าแค่การท่องบทไปแล้ว โดยเฉพาะเมื่อโลกในหนังมันเต็มไปด้วยสิ่งที่มองไม่เห็นอย่าง ซี จี ไอ ประเด็นเรื่องจินตนาการกับความเป็นจริงนี่น่าคุยมากครับ
เอาละค่ะ เรามาแกะเรื่องนี้กัน งั้นเริ่มจากจุดที่ง่ายที่สุดก่อนเลย ตัวละครที่หยาเล่นเนี่ย ชื่อสน เขาเป็นใครมาจากไหนคะ พอจะมีพื้นหลังให้เราเห็นภาพหน่อยไหม
ได้เลยครับ จากข้อมูลในบทสัมภาษณ์ สนเป็นเด็กสาวชาวพม่าที่ชีวิตต้องไปอยู่ในช่วงสงครามครับ ซึ่งแค่ฉากหลังตรงนี้ก็บอกอะไรเราได้เยอะแล้วว่า ชีวิตเธอไม่ธรรมดาแน่ ๆ แต่ปมขัดแย้งหลักที่ขับเคลื่อนตัวละครนี้จริง ๆ คือการหายตัวไปของพ่อเธอครับ
การหายตัวไปของพ่อเหรอคะ
ใช่ครับ แล้วมันไม่ใช่แค่การพลัดหลงธรรมดานะ แต่มันคือการหายไปในภาวะสงคราม ที่เต็มไปด้วยความเป็นความตายเลย
โอ้โห แค่ปมเรื่องพ่อหายตัวไปในสงครามก็น่าจะหนักมากแล้วนะ นี่คือสิ่งที่ตัวละครต้องแบกรับไว้ตั้งแต่ต้นเรื่องเลย ซึ่งมันก็เป็นเหมือนภารกิจหลักของเธอด้วยใช่ไหมคะ คือการออกตามหาพ่อ
หัวใจของเรื่องมันอยู่ตรงนั้นเลยครับ สิ่งที่ผลักดันตัวละครนี้ไปข้างหน้า คือความเชื่อ ความเชื่อที่ว่า พ่อยังมีชีวิตอยู่ ความเชื่อนี้แหละ ที่เป็นเชื้อเพลิงให้เธอสู้ ให้เธอดิ้นรน ในบทสัมภาษณ์ถึงกับใช้คำว่า มันมีความดราม่า มีความเข้มข้น ซึ่งมันไม่ใช่แค่ดราม่าเรียกน้ำตานะครับ แต่มันคือความหนักหน่วงทางอารมณ์ ที่หล่อหลอมให้ตัวละครนี้ต้องทำอะไรบางอย่างที่เกินกว่าคนธรรมดาทั่วไป
อืม การแบกรับความเจ็บปวดขนาดนั้นมันคงไม่ได้แสดงออกแค่ทางสายตาหรือคำพูดแน่ๆ มันน่าจะผลักดันให้เธอต้องลงมือทำอะไรบางอย่าง ซึ่งก็นำไปสู่ประเด็นที่ดิฉันว่ามันน่าทึ่งมากในบทสัมภาษณ์นี้เลย คือการที่เธอต้องเปลี่ยนตัวเองไปอย่างสิ้นเชิง
ใช่ครับ จากเด็กสาวคนหนึ่ง เธอต้องกลายเป็นคนที่พร้อมจะสู้เพื่อความเชื่อของตัวเอง บทสัมภาษณ์ใช้คำว่า ตัวละครนี้ต้องมีความสู้ มีความดุร้ายในตัวเอง ซึ่งน่าจะเป็นด้านที่เราไม่ค่อยได้เห็นจากญดาเท่าไหร่
ตรงนี้แหละที่มันน่าสนใจขึ้นมาจริงๆ เพราะเธอเปรียบตัวเองว่าต้องกลายเป็นเหมือนแม่เสือสาวเลยนะ ภาพลักษณ์นี้มันต่างจากบทบาทก่อนๆของเธอแบบคนละขั้วเลย และที่สำคัญคือเธอย้ำว่านี่คือการเล่นบู๊ครั้งแรกในชีวิตด้วย มันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนอารมณ์ข้างในแล้ว แต่มันคือการเปลี่ยนร่างกายเลยค่ะ
ประเด็นเรื่องบู๊ครั้งแรกนี่แหละครับที่น่าขยายความมาก มันบอกเราว่า การเตรียมตัวสำหรับบทนี้มันไม่ได้จบแค่ในห้องเวิร์กช็อปการแสดง เพื่อทำความเข้าใจอารมณ์ตัวละคร แต่มันลามมาถึงการฝึกฝนร่างกายอย่างหนักหน่วงด้วย นักแสดงยุคนี้จะเดินสวยๆ เข้ากองไปแสดงฉากแอคชั่นเลยไม่ได้แล้ว มันต้องผ่านกระบวนการที่หนักหนาสาหัสมากก่อน
ในบทสัมภาษณ์ก็พูดถึงเรื่องนี้ชัดเจนเลยนะ ว่าก่อนจะถ่ายทำฉากบู๊จะมีการทำเวิร์กช็อปก่อน ซึ่งดิฉันตีความว่ามันไม่ใช่แค่การไปซ้อมคิวบู๊สวยๆนะคะ แต่คือการเข้าไปทำความเข้าใจเลยว่า คนที่ต้องสู้เพื่อเอาชีวิตรอด เขาเคลื่อนไหวกันยังไง เขาใช้ร่างกายกันแบบไหน
ถูกต้องเลยครับ มันคือการสร้างความน่าเชื่อถือทางกายภาพให้กับตัวละคร คือถ้าตัวละครมีปูมหลังที่ต้องสู้มาตลอดชีวิต แต่นักแสดงกลับเคลื่อนไหวเหมือนคนที่ไม่เคยต่อสู้เลย คนดูก็จะรู้สึกทันทีว่ามันไม่ใช่ การเข้าเวิร์กช็อปพวกนี้มันจึงเป็นการฝังความทรงจำของการต่อสู้ เข้าไปในร่างกายของนักแสดง
โห ใช้คำว่าฝังความทรงจำนี่เห็นภาพเลย มันทำให้การแสดงดูมีน้ำหนักขึ้นมาทันทีเลยนะคะ ไม่ใช่แค่การแสดงท่าทาง แต่คือการทำให้คนดูเชื่อว่าผู้หญิงคนนี้สู้เป็นจริง ๆ สู้เพราะชีวิตบังคับให้ต้องสู้
สิ่งนี้มันสะท้อนวินัยและความทุ่มเทที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับนักแสดงในยุคนี้เลยเนาะ โดยเฉพาะกับบทที่ต้องมีฉากแอคชั่นแบบนี้ มันคือการให้เกียรติตัวละครและให้เกียรติคนดูไปพร้อม ๆ กัน ซึ่งผมว่ามันเป็นวิวัฒนาการที่น่าสนใจของวงการเลยนะ ที่นักแสดงต้องเป็นได้ทั้งนักแสดงดราม่าและนักแสดงแอคชั่นในคนคนเดียวกัน
การฝึกร่างกายเพื่อสู้กับคนจริง ๆ ก็ว่ายากแล้วนะคะ แต่มันมีโจทย์ที่ท้าทายไปอีกระดับเลย เมื่อศัตรูที่ว่ามันไม่มีอยู่จริง ซึ่งก็นำเรามาสู่เจ้าตัว OMUKADE นี่แหละค่ะ ก่อนอื่นเลยเจ้านี่มันคือตัวอะไรกันแน่คะ
OMUKADE ก็คือตะขาบครับ
ตะขาบ
ใช่ครับ แต่แน่นอนว่าไม่ใช่ตะขาบไซส์ปกติที่เราเห็นกันตามบ้านนะ มันคือสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์ ที่สร้างขึ้นด้วยคอมพิวเตอร์กราฟิกหรือ ซี จี ไอ ทั้งหมด และนี่คือความท้าทายสุดขั้วของนักแสดงเลยว่า จะแสดงความหวาดกลัวต่ออากาศธาตุตรงหน้ายังไง ให้มันดูสมจริงที่สุด
นึกภาพตามแล้วมันยากมากเลยนะ ต้องวิ่งหนี ต้องสู้ ต้องกรีดร้องใส่ความว่างเปล่า แล้วญญาดามีวิธีรับมือกับความท้าทายนี้ยังไงบ้างคะ
สิ่งที่น่าทึ่งในเรื่องนี้คือ เธอไม่ได้ปล่อยให้มันเป็นไปตามยถากรรม หรือนั่งจินตนาการเอาเองลอยๆนะครับ แต่เธอเลือกที่จะเดินเข้าไปหาผู้กำกับเลย แล้วถามคำถามที่แบบเฉพาะเจาะจงมาก เพื่อสร้างภาพในหัวให้ชัดเจนที่สุดเท่าที่จะทำได้
ถามว่าอะไรบ้างคะ
ก็อย่างเช่น ความใหญ่ความกว้างมันขนาดไหนคะ หรือรูปร่างมันน่ากลัวแค่ไหนอะไรทำนองนี้ครับ
อ๋อ ดิฉันว่านี่คือ keyword สำคัญเลยนะ แทนที่จะนั่งจินตนาการไปเรื่อยเปื่อย เธอเลือกที่จะหาหลักมายึดไว้ก่อน เหมือนกับจะวาดรูปก็ต้องมีจุดอ้างอิง การแสดงก็คงเหมือนกัน
พยายามที่จะเชื่อมจินตนาการของตัวเองเข้ากับวิสัยทัศน์ของผู้กำกับให้ได้ ซึ่งในยุคที่หนังพึ่งพา ซี จี ไอ หนักขนาดนี้ การสื่อสารระหว่างนักแสดงกับทีมงานกลายเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งยวดเลย
แล้วทีมงานตอบสนองต่อคำถามของเธอยังไงบ้างคะ
ทางทีมงานก็สุดยอดไม่แพ้กันครับ จากบทสัมภาษณ์เล่าว่า ทีมงานทำแบบสตอรี่บอร์ดมาให้ดูแบบจริงจังเลย
จริงจังเลยเหรอคะ
ครับ คือไม่ใช่แค่ภาพสเก็ตช์ลวกๆนะ แต่เป็นภาพวาดที่ลงรายละเอียดชัดเจนว่าไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดที่จะโผล่มาในหนังเนี่ย หน้าตาเป็นยังไง ขนาดตัวความกว้างความใหญ่มันประมาณไหนเมื่อเทียบกับตัวนักแสดง
เหมือนมีพิมพ์เขียวของสัตว์ประหลาดอยู่ในมือก่อนเข้าฉากเลยสินะคะ มันคงช่วยได้เยอะมากเลย ทำให้รู้ว่าต้องมองไปทางไหน ระดับสายตาควรอยู่ตรงไหน ต้องหลบไปทางซ้ายหรือขวากี่เมตรถึงจะพ้นรัศมีของมัน
ในอดีตเครื่องมือของนักแสดงอาจจะเป็นแค่ร่างกายและอารมณ์ แต่ในปัจจุบันสตอรี่บอร์ดภาพ concept art หรือแม้แต่ Pre-Visualization ที่เป็นแอนิเมชันคร่าวๆ กลายเป็นเครื่องมือชิ้นสำคัญที่ขาดไม่ได้ มันทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมจินตนาการของนักแสดง ให้ตรงกับภาพสุดท้ายที่ทีม Visual Effect จะสร้างขึ้นมา
มันทำให้ทุกคนในกองถ่ายไม่ใช่แค่นักแสดง แต่รวมถึงตากล้องทีมไฟทุกคนเห็นภาพเดียวกันหมด ลดช่องว่างของจินตนาการที่อาจจะคลาดเคลื่อนกันได้
สิ่งที่น่าสนใจมากไปกว่านั้นคือ มันกำลังเปลี่ยนบทบาทของนักแสดงไปเลยนะ จากเดิมที่เป็นแค่ผู้ถ่ายทอดอารมณ์ ตอนนี้พวกเขาต้องกลายเป็นผู้ร่วมสร้างโลกไปด้วย
ผู้ร่วมสร้างโลก
ครับ พวกเขาต้องสามารถสร้างความเป็นจริงขึ้นมาจากความว่างเปล่าได้ โดยอาศัยแค่ภาพวาดไม่กี่ใบกับลูกเทนนิสสีเขียวที่แปะอยู่บนไม้ นี่คือทักษะที่นักแสดงในยุคของมาร์ลอนแบรนโดอาจจะไม่เคยต้องใช้เลยด้วยซ้ำ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากเลยค่ะว่า นักแสดงต้องกลายเป็น world builder ไปด้วย และหลังจากที่ได้เห็นภาพ storyboard แล้ว ความรู้สึกของญดาเป็นยังไงบ้างคะ ถ้าดูจะอินกับมันน่าดูเลยนะ เพราะเธอทิ้งท้ายส่วนนี้ด้วยคำพูดที่ดิฉันว่ามันทั้งจริงใจและมีอารมณ์ขันนิดนึงทำให้เราเข้าถึงความรู้สึกของเธอได้ง่ายมาก เธอบอกว่าคือถ้าเกิดมันมีไอ้ตัวขึ้นมาจริงๆอ่ะหนูว่าหนูตายแน่เลยหนูคงรับมือไม่ไหว
เป็นคำพูดที่น่ารักและบอกอะไรได้เยอะเลยนะครับ มันบอกว่าภาพที่ทีมงานสร้างขึ้นมาให้ดู มันทรงพลังและน่ากลัวมากพอที่จะทำให้เธอเชื่อได้จริง ๆ ซึ่งก็หมายความว่ากระบวนการที่ว่ามาทั้งหมดนั้นมันประสบความสำเร็จอย่างงดงามแล้วในแง่ของการสร้างภาพในจินตนาการร่วมกัน
ไง พอเราได้เจาะลึกบทสัมภาษณ์สั้น ๆ นี้ ดิฉันว่าเราเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยว่า บทบาทสนในเรื่อง OMUKADE มันเป็นเหมือนบทพิสูจน์ที่รอบด้านมาก ๆสำหรับนักแสดงยุคใหม่อย่างญดา นริลญาเลยนะคะ มันต้องการทั้งการดำดิ่ง ไปในบาดแผลทางใจของตัวละคร การเปลี่ยนแปลงตัวเองทางร่างกายเพื่อเล่นฉากแอคชั่นครั้งแรก และที่สำคัญคือกระบวนการทำงานที่ต้องใช้จินตนาการในระดับที่สูงมาก เพื่อแสดงกับสิ่งที่มองไม่เห็น
ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งครับ บทสัมภาษณ์นี้เป็นเหมือนกรณีศึกษาที่ยอดเยี่ยมเลย มันแสดงให้เราเห็นว่าการแสดงที่ทรงพลังในยุคนี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องของพรสวรรค์หรือการเข้าถึงอารมณ์อีกต่อไปแล้ว แต่มันคือส่วนผสมที่ซับซ้อนและลงตัวของทักษะ สาม ด้านเลยนะ
สามด้าน มีอะไรบ้างคะ
หนึ่ง คือความลึกซึ้งทางอารมณ์ หรือ emotional depth อันนี้เป็นพื้นฐานที่นักแสดงทุกคนต้องมีอยู่แล้ว
ค่ะ
สอง คือวินัยทางร่างกายหรือ physical discipline คือความสามารถในการเป็นนักกีฬาที่พร้อมจะฝึกฝนเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้กับฉากแอคชั่น
อืม
และ สาม ซึ่งผมว่าสำคัญที่สุดในยุคนี้ คือความสามารถในการสร้างโลกในจินตนาการ หรือ imaginative world building อย่างที่เราคุยกันไป นักแสดงที่เก่งในยุคนี้ต้องเป็นได้ทั้งนักแสดงดราม่า นักกีฬา และผู้สร้างโลกในคนคนเดียวกันครับ
เป็นนิยามของนักแสดงยุคใหม่ที่ทรงพลังมากเลยนะ นักแสดงดราม่า นักกีฬา และผู้สร้างโลก มันคือการผสมผสานกันระหว่างศาสตร์และศิลป์ของการแสดงอย่างแท้จริง ทั้งด้านจิตใจ ร่างกายและจินตนาการ
ถูกต้องครับ และมันทำให้เราเห็นว่าเบื้องหลังการแสดงที่เราเห็นว่ามันดูเป็นธรรมชาติ และน่าเชื่อถือบนจอนั้น มันมีกระบวนการทำงานที่ซับซ้อน และต้องอาศัยการเตรียมตัวอย่างหนักหน่วงซ่อนอยู่ มันไม่ใช่เรื่องของโชคช่วย หรือแค่ความสามารถพิเศษอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือการทำงานเป็นทีมเวิร์กอย่างแท้จริง ระหว่างนักแสดงกับทีมงานทุกฝ่าย
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ยิ่งทำให้เราในฐานะคนดู รู้สึกทึ่งและชื่นชมในความสามารถ และความทุ่มเทของนักแสดง และทีมงานทุกคนมากขึ้นไปอีกนะคะ เอาละค่ะ ก่อนจะจากกันไป ดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิด ที่ผุดขึ้นมาระหว่างที่เราคุยกันในวันนี้
น่าสนใจครับ ว่ามาเลยครับ
เมื่อศิลปะการแสดงในปัจจุบัน มันได้พัฒนามาถึงจุดที่นักแสดงต้องกลายเป็นผู้สร้างโลกในจินตนาการ เพื่อสร้างความสมจริงได้ถึงขนาดนี้ มันทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามไหมคะว่า ขอบเขตระหว่างการแสดง ซึ่งคือการสวมบทบาท กับการสร้างความเป็นจริงขึ้นมาในความคิด มันอยู่ตรงไหนกันแน่